อยู่ค่ะ ท่องเที่ยวปี 4ค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ อยู่บริหารค่ะ ไปลานตัวยูก็ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กบริหารน่ารัก ลงเทิดก็ได้ค่ะ ศูนย์รวมสองสาวสองบ่าว คุณดูอาหารนี้
มอนนะครับ วิทยาลัยบริหารศาสตร์ครับ ไปตึกคณะวิทยาลัยบริหารศาสตร์ครับ เพราะว่าใต้ตึกคณะเย็นมากเลยครับ
ชื่อน้องวันโวนะคะคณะบริหารธุรกิจสาขานวัตกรรมธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะหนูอยากพาน้องไปลงเทิดกสิกรค่ะ เพราะว่าที่นั่นมีอาหารราคาถูกแล้วก็สามารถนั่งได้ทั้งวันเลยค่ะ เพราะพวกหนูก็ไปนั่งอยู่ที่นั่นกันทั้งวันเลยค่ะ
ชื่อแพนด้าสาขาเศรษฐศาสตร์สหกรณ์สนามบินธนินเพราะว่าออกกำลังกาย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มคณะบริหารธุรกิจ ไปลาน love ไหมจะได้ love กันจะได้ love กัน
ชื่อส้มค่ะ อยู่ไบโอเทคค่ะคณะวิทยาศาสตร์ ไปคาวบอยค่ะ มีการนัดค่ะแบบไปหาของกินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโยนะคะ สาขาภาษาอังกฤษ
ชมพู่นะคะ อยู่ศิลปศาสตร์แม่โจ้เหมือนกัน
อยากจะแนะนำไปตึกศิลปศาสตร์นะคะ เพราะว่า เป็นศูนย์รวมคมแซ่บค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ เลือกจริง
ชื่อเจนค่ะ บริหารค่ะ ไปสนามอินทนินค่ะ พาน้องไปวิ่งค่ะ
ชื่อโอ๊ตนะครับ เรียนรปศครับ น่าจะเป็นห้องสมุดครับ เพราะว่า ไปหาความรู้ไปแบบอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ครับ
ปู่นะครับปสเหมือนกันครับ ไปสายประมงเหมือนกันครับเพราะหลัง2 ทุ่มมันตื่นเต้นดีตื่นเต้นดี
น้ำตาลนะคะ จากคณะศิลปศาสตร์สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ เลือกได้นะคะ น้ำตาลจะพาน้องใหม่เนี่ยหล่อๆเลยนะจะพาไปเที่ยวค่ายมวยหลักๆเลยเป็นกีฬาที่น้องน้ำตาลชอบมากแล้วก็น้องน้ำตาลต่อยมวยเป็นด้วยค่ะ